That I'm at an all time.
เอาเลยครับผมนะฮะก่อนที่จะไปดูคลิปกันนะครับผมรบกวนช่วยกด Subscribe Channel Boss ที วี กันด้วยนะฮะ Channel นี้ก็ทำเกี่ยวกับ Minecraft Pocket Edition นั่นเองนะครับผมนะฮะ เอานะครับผมนะฮะก็ขอกล่าวสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านเลยนะครับผมนะฮะวันนี้ก็อยู่ผม SeeKerTV อีกแล้วนะครับผมนะฮะก็วันนี้ผมจะมาโปรโมทเซิร์ฟนะหรือรีวิวเซิร์ฟนั่นเองนะเป็นเซิร์ฟแนว พี วี พี และการสร้างบ้านนั่นเองนะครับผมนะฮะในการ มันน่าจะมีแค่นี้นะมันขายของได้หรือเปล่าอันนี้ผมไม่ไม่มั่นใจสักเท่าไหร่นะเราสามารถเปิด shop ได้หรือเปล่าผมไม่รู้เหมือนกันนะโอเคนะก็สำหรับ ไอ พี นะฮะเดี๋ยวผมจะทิ้งไว้ใต้คลิปเลยนะก็สามารถที่จะเข้ามาเล่นกันได้เยอะๆนะฮะก็ซึ่งไอเวอร์ชันนะมันจะอยู่ที่เวอร์ชัน หนึ่งจุดศูนย์จุดสาม นั่นเองนะครับผมนะฮะในการเข้ามาแล้วนะฮะ ก็ อันดับแรกนะห้ามเอาชื่อซ้ำใครเป็นอันเด็ดขาดนะแล้วทำการกดทับหรือ register นั่นเองนะเป็นการสมัครนะครับผมนะฮะแล้วก็รหัสเราอะไรก็ได้นะครับผมนะหนึ่งถึงหกตัวนั่นเองนะฮะเป็นประมาณนี้นะครับผมนะให้เรากดต่อไปหรือ enter ไปเลยนะครับผมนะมันก็จะขึ้นว่าตัวสีเขียวๆอะไรประมาณนี้นะฮะถ้าเราเข้าออกสมมติว่าเราสมัครเสร็จแล้วนะฮะเราเราออกจากเซิร์ฟนะครับผมนะฮะแล้วถ้าเรา มันจะให้เราล็อกอินรหัสนะให้เราเขียน L O G I N นะครับผมนะ L O G I N เป็นการล็อกอินนะครับผมฮะหรือใส่รหัสผ่านเรานั่นเองนะเมื่อกี้ผมหนึ่งถึงหกใช่ไหมผมก็ใส่หนึ่งถึงหกไปนะฮะ โอเคนะครับผมนะฮะมันก็เป็นการขึ้นตัวสีเขียวประมาณนี้นะถือว่าเป็นการเข้าไม่ใช่เข้าเดี๋ยวครับนะว่า ใส่รหัสเรียบร้อยนะครับผมนะฮะก็มาดูนะว่ามันคืออะไรบ้างนะฮะไอเซิร์ฟนี้มันคือเซิร์ฟ Elite Craft นะลืมลืมบอกลืมบอกนะชื่อเซิร์ฟนะครับผมนะฮะก็นี่คือการอัปเดตนะฮะระบบซื้อของ Enchant ได้นะครับนะฮะก็นี่คือถ้ามันจะอัปเดตนะมันก็จะขึ้นมาตรงนี้นะไม่ใช่อัปเดตเวลามันจะอัปเดตอะไรนะมัน ก็จะมาบอกตรงนี้นะครับผมนะฮะก็เรามาดูฝั่งนี้เลยดีกว่านะฝั่งนี้เป็น พี วี พี นะฮะแล้วก็ นี่อะไรเนี่ย Home Zone นะฮะในการสร้างบ้านอันนี้อะไรโลกเรียบนะครับผมนะฮะหรือโลกกว้างนั่นเองนะฮะแล้วก็ นี่ก็เป็นการสร้างบ้านหาของนะฮะก็สำหรับวันนะฮะก็ไปดูกันเองเนาะโอเค นะเรามาดูอันนี้อันนี้ <laughs> อันนี้ผมไม่รู้แม่งเป็นอะไรวะนะฮะเขามาบอกอะไรหรือว่าเขาต้องการอะไรผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะฮะก็โอเคเรามาดูตรงนี้เลยดีกว่านะฮะฝั่งนี้ ซึ่งไอคนตออนไลน์อยู่ข้างล่างนะฮะมันก็จะบอกข้อมูลเราหมดเลยนะครับนะฮะก็แค่นะมีแคนนะตอนนี้ผมยังไม่มีแคนนะแล้วอาวุธที่ถือนะมันผมไม่ได้ถืออะไรไงมันยังไม่บอก ไอ พี นะแล้วก็ ไอ พี เซิร์ฟนี้นะก็อยู่ข้างล่างนะครับผมนะฮะก็ยศต่างๆนะเช็คได้นะครับผมนะฮะซึ่งการเติมอะไรต่างๆนานาฮะแล้วก็กฎของเซิร์ฟนะใครที่เข้ามาแล้วก็ทุกคนช่วยกดไม่ใช่กดเดี๋ยวเขากดมาดู กฎของเซิร์ฟนะว่ามีอะไรบ้างนะครับผมนะฮะอืมแอบอ้างเป็นคนนำหรือบุคคลคนอื่นนะโดนแบนหรือเปล่านะฮะแอบอ้างนะฮะแอบอ้างเป็นด็อกเตอร์ดงด็อกเตอร์ดอยอย่างเงี้ยเข้ามาอย่างเงี้ยแล้วมาขอยงขอยศอะไรเงี้ยก็อาจจะโดนแบนได้นะครับนะฮะก็รบกวนอ่านดีๆนะโอเคนี่ก็เป็นระบบมาใหม่ที่เขาบอกเมื่อกี้นะเป็น Enchant นะครับนะฮะก็เป็นของ Enchant นะฮะซึ่งมาแค่อันเดียวหรือเปล่า น่าจะอันเดียวนะฮะแล้วนี่ก็อันเหมือนกันป่ะเนี่ย น่าจะเหมือนกันนะฮะซึ่งรับมีตรงนี้อีกนะครับผมนะฮะก็เป็นการร้านขายของนะเป็นชงเป็น shop นะฮะก็ เท่ดีนะฮะอะไรราคาพันบาทเลยทีเดียวนะฮะโอ้โห มีหัวมังกรขายด้วยโคตรเทพนะฮะแล้วก็ อะไรเนี่ยมีกงมีเกาะนะฮะซึ่งเซิร์ฟนี่มันไม่มีของฟรีหรือไงวะไม่รู้ดิผมเข้ามาผมไม่เคยเห็นของฟรีเลยไม่เคยเอ๊ะนี่ไงของฟรีนี่ไง กดกี่ครั้งวะได้สองครั้งนะโอเคนะกดสองครั้ง โอเค นี่นะครับผมนะสมมติว่าผมถือ เกาะอยู่นะฮะมันก็จะบอก ไอ พี นะไม่ใช่ ไอ พี นะ ไอ ดี ของ เกาะนี้นะฮะมันเป็นสองเก้าเก้านะครับผมนั่นคือ ไอ ดี นะแล้วก็รองเท้านะฮะคือสองเก้าเก้าเหมือนกันเอ้ยไม่ใช่ เป็น สามศูนย์หนึ่งนะครับผมนะฮะแล้วก็หมวกเป็น สองเก้าแปดนะครับผมนะฮะก็สำหรับใครที่สนใจเซิร์ฟนี้นะเดี๋ยวผมเอ้ยเดี๋ยวผมไป พี วี พี เลยดีกว่านะไปดู พี วี พี นะเป็นยังไงนะฮะ พี วี พี สำหรับไอ้สร้างโลกนี้ก็สามารถที่จะเข้าไปดูกันเองได้นะตอนนี้ผมกด แล้วไม่ค้างเลยเอา โอเคนะมาแล้ว <laughs> นะก็สำหรับใครที่เข้ามาแล้วนะถ้าใครออกเขตสีแดงๆนี่นะก็จะ เป็นการออกนอก protect หรือ safe zone นะฮะหรือเออถ้าออกไปปุ๊บมันตีเราได้แค่นั้นแหละนะฮะถ้าเราอยู่ข้างในบริเวณนี้มันไม่สามารถที่จะตีเราได้นะนี่นะแล้วผมออกมาปุ๊บเห็นไหมเห็นไหมไอ้นี่มันวิ่งมาหาผมเลยเห็นไหมนะก็เป็นอะไรที่เออเฟี้ยวอยู่เนี่ยสมมติผมออกมาปุ๊บ เนี่ยเดี๋ยวมันก็จะออกมาตีผมกันนะดูดูมันออกมาตีนะเห็นไหมก็ซึ่งถ้าใครออกปุ๊บนะฮะก็จะตายเหมือนผมนะฮะก็สำหรับคลิปนี้นะฮะก็ไม่มีอะไรแล้วฮะงั้นฝากกดไลค์และกด subscribe กันด้วยนะฮะเพื่อกำลังใจให้ผมคลิปดีๆต่อไปนั่นเองนะบ๊ายบายผมไปเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับผมบาย
สำหรับใครที่ดูคลิปนี้เสร็จแล้วอย่าเพิ่งรีบหนีไปไหนรบกวนช่วยกด Subscribe หรือว่ากด ไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปดีๆต่อไปนั่นเองนะครับผม